นะครับ ในขณะที่รอบสูงๆที่ขึ้นไวนั้นระบบผมเนี่ยจะ มีการป้องกันนะครับ ถ้าพี่กดสมมติกดไปแรงๆที่107 108เนี่ย รอบผมบางรอบเนี่ยจะมีการตัดระบบ ไม่จ่ายแก๊สนะครับอันนั้นคือเป็นระบบ safety ของระบบเรานะครับ เพราะว่าการที่ขึ้นรอบสูงนั้นนะครับกฎของเราก็จะสมมติว่ารถคันนี้ red zone นะครับ red zone ของรอบจะอยู่ที่ 5,000 นะครับ ของผมจะตัดอยู่ที่ 3,000 นะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับรถทุกท่านนะครับที่อยากจะวิ่ง108 200 220นะครับ ระบบเราทำได้อย่างแน่นอนนะครับฉะนั้นเราจะต้องมาเซ็นเอกสารกันนะครับว่ารับรู้ร่วมกันนะครับว่าการที่จะตัดรอบสูงนั้นอันตรายอาจเกิดขึ้นนะครับถ้า บางท่านที่ขับแล้วไม่รู้ใจเครื่องยนต์นะครับ ก็ อาจจะพังได้นะครับ ซึ่งไม่ได้หมายความว่าติด NGV แล้วจะพังนะครับ หมายถึงว่ารถที่วิ่งความเร็วสูงนั้นพังได้ทุกเงื่อนไขครับ ฉะนั้นแล้วของเราจึงควบคุมนะครับอยู่ที่ 3,000 รอบนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดต้องการจะให้ speed กว่านั้นนะครับก็มาเซ็นเอกสารนะครับก็ถือได้ว่า เราไม่ประกันใน ช่วงความเร็วสูงนะครับ แต่อันนี้ผมไม่อยากให้นึกเป็นอุปสรรคนะครับเราเพียงแต่ว่าเป็นการ safety นะครับ ระบบเราทำให้เร็วกว่าเดิมได้มากมายนะครับ แต่ว่าการเร็วนั้นนะครับ ผู้ใช้นั้นจะต้องฟังเสียงเครื่องยนต์เป็น เช่นในระบบนี้นะครับ คันเร่ง1อันเป็น twin fuel นะครับเป็น2เชื้อเพลิงในคันเร่ง1อัน ฉะนั้นแล้วการกดคันเร่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ในเมื่อเราเหยียบ 30% ก็ไป200แล้วบางรายถ้าเป็นมือใหม่ มัน200แล้ว มือใหม่ยังขยี้อยู่พังไหมครับมีโอกาสครับพังได้แน่นอนนะครับฉะนั้นแล้วการกดคันเร่งนั้นก็ควรจะต้องรับรู้ว่าเรากดคันเร่งนั้นเครื่องยนต์เรา ร้องหรือยังอ้วกหรือยังนะครับเปรียบเสมือนมนุษย์นะครับการที่จะป้อนอาหาร1ช้อนต่อ1คำนะครับ ท่านไปป้อน1ทัพพีต่อ1คำนะครับมันก็คงเคี้ยวไม่หมดเคี้ยวหกเคี้ยวเรียกเคี้ยวราดนะครับเพราะถือว่า มันเป็นการกินเกิน ที่ ปริมาตรของลูกสูบนั้นจะกินได้นะครับฉะนั้นเราจึงต้องกำหนดนะครับควบคุมนะครับในการ จ่ายเชื้อเพลิงให้พอเหมาะพอเจาะนะครับด้วยในระบบนะครับ ทำไมจึงพูดอย่างนี้ในระบบ NGV TFC ไม่มีความฉลาดที่ควบคุมได้ ใช่ไหมครับไม่ใช่ครับระบบเราไม่แปลงเครื่องยนต์นะครับฉะนั้นเงื่อนไขของดีเซลนั้นเรายังเปิดโอกาสให้เขาจ่ายเหมือนเดิมนะครับ ฉะนั้นการคลิกก็ยังจ่ายเหมือนเดิมนะครับ ก็ จำเป็นอย่างยิ่งต้องเรียนรู้นะครับในการศึกษาในการใช้นะครับ ขออนุญาตถามท่านเจ้าของรถสปอร์ตไรเดอร์นะครับ มีอุปสรรคในการขับไหมครับ
ตอนนี้ครับ
ครับ
ไม่มีครับเครื่องมันแรงอยู่แล้ว เครื่องมันแรงยังไงครับก็ไปได้ดีครับ
<laughs> ก็ในเรื่องของ หนึ่งคันเร่งสองเชื้อเพลิง หลายๆท่านเขาอาจจะมองว่า เอ๊ะอย่างนี้ ถ้าเขามาขับแล้วจะขับยากไหมพี่จะพอช่วยตอบได้ไหมครับว่าความรู้สึกตอนนี้ของพี่เป็นยังไง
คิดว่าขับได้ง่ายขึ้นครับเพราะอัตราเร่งดีขึ้นอัตราเร่งดีขึ้น
ง่ายขึ้นด้วยเหรอครับ ฮะฮะ แล้วคุณพี่ล่ะครับขับยากขึ้นไหมครับ
ไม่ยากฮะ
หนึ่งคันเร่งสองเชื้อเพลิง
ไม่ยากฮะไม่ยาก
ก็แสดงว่าระบบ TFC ผมก็ฉลาดเหมือนกันทีเนี่ย
ครับครับ มันดี
<laughs> ครับ ครับก็มีบางท่านนะครับบอกว่าขับยากเพราะว่าคันเร่งนี้ sensitive มากขึ้นนะครับ ความไวจะมากขึ้นหมายถึงว่าความไวในการแตะอย่างเช่นว่าปกติเราเหยียบ 12 นาฬิกา วิ่ง 120 ในระบบนี้อาจจะเหยียบแค่ 8 นาฬิกาวิ่ง 120 นะครับ หรือเปรียบเปยให้เห็นภาพง่ายๆเปรียบเสมือนเราขับ Camry 3.2 กับขับ Camry 2000 นะครับ คันเร่งนั้นจะในเป็นคล้ายๆในรูปแบบของซุปเปอร์คาร์นะครับแต่เรามาเลยนะครับไม่มีการรอรอบนะครับ ฉะนั้นมันก็จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ชอบขับรถ แบบสปอร์ตนะครับหรือแบบรุนแรงนะครับ แต่ถ้าเกิดคนที่ขับรถ ต้องการย่องๆนะครับขับรถแบบเขาเคารพภรรยานะครับ ก็อาจจะต้องการอีกรูปแบบหนึ่งฉะนั้นแล้วนะครับ NGV Development ก็ คงเน้นนะครับคงเน้นให้มาพิสูจน์กันก่อนนะครับว่า พอใจหรือไม่นะครับก่อนการตัดสินใจนะครับก่อนที่จะโยนกุญแจกันนะครับจะต้องได้ทดสอบรถกันก่อนทุกท่านนะครับ และก็มีท่านมาจากพะเยานี่แหละผิดกติกาเนี่ยไม่ได้ลองก่อนเลย
ไหนฮะ
โยนกุญแจก่อนเลย
อ๋อครับผม คุยกับ
<laughs>
ครูปิยะที่น่าน ครูปิยะเอาฮุนไดมาติดนะฮะ
อ๋ อกุญแจมาติดเหรออ๋อฮะฮะ
ครับ แล้วก็คุณ
เอ๊ะเขาไม่โจมตีผมเหรออะไรนั่นน่ะ
อ๋อเขาว่าคุณวสันต์นี่พูดไม่ค่อยเพราะผมว่า
ผมเป็นคนพูดตรงไปตรงมา
ไม่คุย ไม่ใช่ใช่ใช่ผมก็อย่างนี้แหละเขาบอก
ไม่อาจารย์ปิยะเนี่ย
คุณวสันต์นี่พูด อ่ะ
แกมีสำนักมาไง
ฮะ
แกมีสำนักอีกที่หนึ่ง
อ๋อ
ร้านติดตั้งแก๊ส
ผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ผมกลายเป็นเนี่ยอาจารย์ปิยะเนี่ย
คุย
คือแกเนี่ย แกครบหลายล้าน
ไม่ความหมายของแกก็คือเหมือนคุณวสันต์พูดตรงไปตรงมานี่แหละ
ไอ้นั่นอีกประเด็นนึงไอ้ นั่นอีกประเด็นนึงไอ้นั่นอีกประเด็นนึงแต่
ฮะ